อ่ะสวัสดีนะครับผมอยู่กับช่องรถซิ่งวิ่งทำกินนะครับวันนี้ ก็พอดี วันนี้พาสมคิดมาเปิดซิงอีกแล้ว ตัวนี้
เจ้าของ
เป็น
ชื่ออะไรครับ
ไหนเจ้าของอ่ะ
ผมครับ
เอ๊
เอิร์ธอะไรเอิร์ธอะไร
เออครับ
ไม่ใช่เอิร์ธอาร์ตเหรอ
ครับเอิร์ธ
อาร์ตหรือเอิร์ธครับ
เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธครับ
ตัวนี้เป็น
ไม่ถอยมาวันนี้เลยเนี่ย
เพิ่งถอยมาเลยนะ ก็
ตัวแรกของชีวิตหลาน
ตัวแรกเลยที่ตาออกให้
อันนี้ก็จะเป็น
ไหนตาไหนตาไหนตาตาอยู่ไหนวะ
อินโดนะ
ตาอยู่นู่นครับตาอยู่นู่นตาอยู่นู่น
นี่นะครับคุณตาตาออกให้นะครับ
ตาคนใจดี
คนสนับสนุน
ผู้สนับสนุนหลักนะครับ
อนาคตหลาน
อันไหนสปอนเซอร์นนสปอนเซอร์น้อยอยู่บ้าน
สปอนเซอร์อยู่ในร้านยังไม่ซื้อมาตอนนี้
เดี๋ยวแรงอยู่นี่ อันนี้จัดแค่3อย่างพอในงบ
การตัวนี้ก็เป็นงานอินโด
งานอินโดไม่ใช่
งานอินโดนะตัวนี้
อันนี้ช่างผ่าตัดงานอินโดคือ
สมคิด
สมคิดครับ ผ่าของถ้าเราจำได้ก็คือของกล้อง
<laughs> ใช่ พี่ก้องก็โดนผ่าตัดไปแล้ว
ใช่
จะลงตัวนี้นี่
ครั้งแรกในชีวิต
นี่นะแทนตัวนี้นะ
นก15แรง YM ไปไม่ไหวอ่ะ
115นะตัวนี้
ก็สมคิดคือตัวนี้คือตัวที่สอง
ตัวที่สองที่ว่าแกกล่องลื้อกันอย่างเงี้ย
แกกล่องลื้อ
ใจไม่ถึงห้ามดู
แต่คนเราก็ต้องมีครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง อันนี้คือครั้งที่สอง
อันนี้คือครั้งแรก
มีแล้วครั้งที่สาม
อันนี้เครื่องครั้งแรกโดนลื้อ
เออหากล่องมาใส่น็อตไป หาอะไรมาใส่น็อต
หากล่องใส่น็อตดิ แต่โม่หนามากเลยนะ yanmar อินโดนะครับก็ใครที่เคย
ไม่ได้หา
เคยเห็น
ตัวนู้นเออกึ่งก็ใส่กันไม่ได้หรอ
ไม่ได้ข้อใหญ่กว่า ของฉันใส่ไม่ได้ ต้องไปกลึงทิ้งอย่างเดียว อ้าว เรียบร้อย
กลับบ้านไม่ได้แล้วฝนมาใหญ่เลย
แล้วสมคิดช่วงนี้งานเยอะไหม
พอมีทุกวันครับ
มีเรื่อยๆครับ
เอ้วันนั้นก็ฝนตกเหมือนกันเหรอขอไปกล่องอ่ะ
เหมือนเงี้ยคล้ายๆจะฤดูเดียวกันเลย
ฤดูเดียวกัน ฤดูน้ำมา
ฤดูน้ำหลาก
แต่วันนี้พลาดไงมันไม่ได้ยกขึ้นท้ายกระบะคนจนนะ
<laughs> ก็ ผู้ชมเยอะอยู่นะ
รอหน่อยอะ
มันก็จะมืดๆหน่อยนะครับก็พอดี เจ้าของเขาจะมีงานพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้โรงงานเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ40 ไร่
เอาละรู้เรื่อง
ที่ทุ่งสลาบัว สนามแรกของเครื่องตัวนี้
สนามแรกเลยนะ
ใช่ครับ
ตื่นเต้นคืนนี้ว่านอนไม่หลับแน่ๆเลยมองดูแล้วเนี่ย
นอนไม่หลับ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
นอนไม่หลับ
จะฟังแต่เสียงเครื่อง
จะฟังแต่เสียงเครื่องไงอยากฟังเสียงเครื่องจะแย่แล้ว
ไออาการแบบนี้เป็นกันมาหมดแล้ว
เครื่องใหม่เลยเนี่ย
อยากก็จะย่ำไง
เอา
อยากจะย่ำ
ให้พักก็ไปพัก
กลางคืน พักก็ไม่พักกลางค่ำกลางคืนกูก็อยากจะไปอะไรประมาณเนี้ยนะ
นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบช่างหนูเที่ยงคืนไปลองรถอะนะ
อยากจะไปยำแต่คืนนี้เนี่ย เดี๋ยวออกไปเลยเดี๋ยวคืนนี้ไม่ออกไปก่อนครับ
จังหนูลองเที่ยงคืนน่ะรถ
เที่ยงคืนอะ
กลางวันไม่ได้เดี๋ยวคนเห็น
ไปลองทุ่งไหน
เที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างนั้นกลางทุ่ง
โอ้โห
เสร็จแล้วไปเลยอะ
ไม่บ้าจริงทำไม่ได้นะเนี่ย
เปิดซิงค์ไงพี่
ค้อนมีป่ะค้อนน้อยๆอ่ะ
มีครับ
แฮมเมอร์ ยกลังมาเลย
ยกหลัง
ก็ตอนนี้เครื่องตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะที่ซื้อมา ราคา
48,000
48,000ใช่ไหม อันนี้เอามาจากร้านไหนนะครับ
สยาม สยาม
อ๋อร้านสยามนะสยามยนต์ตะพานหินนะ
ตัดต้อง
ราคา 48,000นะครับบ้านผม ตะแคงรื้อแบบนี้เลยนะ ขาดไหมนะ ประเก็น
ไม่รู้เลยไม่เห็นด้วยเลย
ลองส่งประเก็นนี่
ไปแล้ว
ไม่
มันยังไม่เจอร้อนนะมั้ง
เป๊ะจบ จำโป้ด
สายระบายปะ สายระบาย สายน้ำมัน
โอ้ไม่เหลือดิ
ขาด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างนั้นอยู่ท้ายก็บอกว่าวางอยู่อะ
ก็คันนี้ก็จะทำแค่
ฮะ
สปริงวาล์วตุ้มนะครับสองอย่าง
รถตุ้มมีน้ำมันนะ มอไซค์
นะครับพอดีมีไฟแล้วเมื่อกี้ไม่มีไฟ
อ๋อแสดงว่าเพิ่งเจอไฟในตัวเอง
เพิ่งเจอไฟในตัว เมื่อกี้เพิ่งเจอไฟในตัว
ตาย มัวแต่เขย่าตะกร้อ
นี่ผู้สนับสนุนหลัก
ไม่รู้จักกันแล้วครับ ฝากถึงพวกฉีดยานะครับ
ไง
วัคซีน เข็มแรกนะ กว่าจะเสร็จอะ4
ทำไม
ชั่วโมง
อะไรของพี่วะ4 ชั่วโมงเดี๋ยวคลิปผมเหลืองไม่ได้
กว่าจะเสร็จอะ4 ชั่วโมง
โดนฉีดนะ
ไม่
กว่าจะเดินได้
ขึ้นเตียง
อ๋อ กว่าจะขึ้นเตียงได้4 ชั่วโมง ขึ้นเตียงฉีดทำใจนะครับ ไม่ใช่อะไรนะ นี่ก็จะทำให้คลิปผมเหลืองซะอีก นะการนี้เป็นตุ้มของสมคิดนะครับ
ใครสนใจสั่งได้นะ
สนใจสั่งได้นะครับทัก
550พร้อมส่ง
เท่าไหร่นะ
550
350
550
550พร้อมส่ง
ต่ออีกหน่อย
ก็สมคิดเขาก็จะมี
นี่ ได้สามอย่าง
ชุดแบบนี้นะครับ550พร้อมส่ง
เดี๋ยว
แล้วก็จะมีน็อต2ตัว
เดี๋ยวเบอร์
นี่นะน็อต
โน้ต
เป็นน็อตหกเหลี่ยม
เดียวด้วยเดียวด้วย
เบี้ยตัวนี้เหรอ
สมคิดทำแล้ว
อ๋ออ่ะเปรี้ยวตัวนี้ด้วยนะครับ
แคมด้วยแคมด้วย
เดี๋ยวแคมก็จะมานะครับก็ตอนนี้ก็เอาซอฟๆไปก่อน
แคมมีแล้วแคมมีแล้ว
เอาเบาๆเบาๆไปก่อนนะครับตอนนี้
ก็ตัวนี้ก็เอาง่ายๆก็คือมีเบี้ยวแล้วก็แคมตุ่ม แล้วก็สปริงวาล์วกัมมนา
สปริงวาล์วสปริงกาวนานะครับ
ก็เอาพอหอมปากหอมคอ
เอาแบบ step ใช้งานนะครับ step ปกติใช้งาน
หลุดเหมือนกันเว้ย
เฮ้ยแล้วสปริงอยู่ไหนนะเอาไปยัง
หรือไป
พอแล้ว
ผมลาใส่แล้วครับ
ช่างลองนี่แข็งไหม
ใส่ไปแล้วเหรอ
ใส่ไปแล้ว
โอ้โหจะถ่ายตอนลองซะหน่อย
เออ
มีคนก็จะให้ทำคลิปใส่สปริง
ทำใหม่ดิ
เด็ดแต่
ก็นี่ไง มีอะไรสปริงผมอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งส่องนี้ นั่นแล้ว
แค่นี้เอง ไม่มีอะไรนะ เนี่ย
ก็ดูวิธีใส่ได้ไหม
ไอ้แค่นี้เองอะแล้วมันใส่ยังไงล่ะไอ้ทิศ เออ ไอ้คนรู้มันก็แค่นี้เองไอ้คนไม่รู้เขาก็อยากดู
คือเราเกาะตัวนี้ก่อนนะครับ เอาหัวเกาะตัวนี้ แล้วตัวเนี้ยถ้าจะให้ง่ายอ่ะอย่างที่ผมทำก็คือผมถอดตัวนี้ออกผมคลายออกนะ แล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เกาะเลยมันก็จะง่ายนะครับ เวลาใส่แล้วก็ใส่กลับไปที่เดิม
คิดหมอ
ก็จะใส่ง่ายนะครับ
แล้วส่งพิษทำไง
อันนี้สปริงของสู่สมคิดนะ
ฮะ
ศิษย์อาจารย์นบนะครับ
ศิษย์คนนี้ไม่มีการล้างครู
ศิษย์อาจารย์
ทำได้ไม่บอกก็ครูอีกแค่
ศิษย์มีอาจารย์นะ
พอทำได้ไม่บอกครูเลย
โอ้ไม่มีห่วงกันเนี่ย กับครูนะ
ไม่มีกัก
ครูชอบพูดตรงๆ
เอาละครับ1 2 3 action
แค่นี้เอง
นี่นะครับสปริงของสมคิดนะครับมีแค่นี้เอง
สมคิดเขาเน้นอ่อนครับไม่เน้นแข็งเน้นแข็งมันลำบาก
<laughs>
เดี๋ยวเหนื่อยไง
เหนื่อย
ก็คือว่าเราชดเชยกันที่ตุ้มนะก็คือว่าสปริง
มันจะง่ายกว่า
คือตุ้มมันจะต้องเบาด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตุ้มหนักก็สปริงเอาไม่ได้
ไม่เดี๋ยวไปชงไอ้โอวัลตินกินนะ
ไม่ไหวนะ
หิวข้าว
ครับประมาณนั้น
อ้าว ไม่ใช่ของตาเนี่ยหว่าเนี่ย
ก็ไม่ใช่ไง
ตาไว้ไหนอ่ะ
เจอห้องเลย
มันอยู่ในห้องเดี๋ยวนะ
ไปจัดมาเมื่อเย็นนี้เลยเนี่ยสดๆร้อนๆ
สุดร้อนๆเลยนะ
สะไอ 48,900
จะใส่ยังไงก็ได้ของผมอ่ะ จะค่อมจะหงาย คือใส่แล้วไม่ให้มันเบียดไปคือมันใช้ได้
แต่ส่วนใหญ่จะใส่คว่ำนะ ใส่คว่ำแบบนี้นะครับใส่เข้าไป
บางคนเขาก็ อย่างนี้ แล้วแต่ได้หมดอ่ะ ผมลองแล้วสลับกันวิ่งเหมือนเดิม
ฮะ
ไม่ไปวิ่งกว่ากันไปไหนเลย
ไม่วิ่งกับกันไปไหนนะ
แค่นั้นเองมันมีคำว่าใส่ผิด บางคนก็ต้องเอาตรงเนี้ยมาไว้ตรงนี้ อย่างผมได้หมด วิ่งเหมือนเดิม
นี่ครับ
แรงเหมือนเดิม
ไม่วิ่งเหมือนเดิม
หมดกัน
เอ๊ช่างสมคิดครับผมถามจริงๆครับบางคนเขาใช้3ตัวมันหมายความว่าไงครับสปริงครับ
คือมันจะแข็งขึ้นครับพี่
คือนั้นตุ้มเดิมไง
เหรอ
ถ้าตุ้มเดิมเราต้องการค่าแข่งเยอะ
อ๋อ ไอ้3ตัวนี้เราคุยกันง่ายๆก็คือแบบแซนด์วิชป่ะ
ฮัลโหลพี่ อยู่บ้านผมเนี่ย
<laughs> อันนี้มันจะคนละเรื่องดูแล้วคลิปผมจะเหลืองไหมเนี่ยพี่ <laughs> พี่มีแซนด์วิชด้วยเว้ย
ดีพี่อยู่กันครบเลยนะ
เอ๊ดีไหมเลยแค่ใส่สปริงพี่ถึงไปถึงแซนด์วิชเลยเหรอ
ก็ เดี๋ยวช่างพอเราได้ใส่ก็บีบซะหน่อย
ดีพี่นะ
เวลาใส่แล้วบีบหน่อยนะครับ
บีบให้มันปลายมันหุบซะหน่อย
กำลังใส่ของมันอยู่ ต้องเค้นเต้า
นะครับบีบนิดๆนะครับ
อย่างนี้ประมาณนี้
ของ
เพื่อจะให้สปริงมันไม่
สมคิดนี่
กัน
กระเด็นไม่
2 ตัว
มันเอียดออกเลย
กันมันเบียดออกนะ
สปริงกัมมนาสี่อย่างพี่
แถว
เท่าไหร่พี่ ราคาพอทน
อ้าวหกเหลี่ยมให้โอ้โหหมีไม่ได้กาวเลยพี่
มีครับ
มี
โอ้โห
ของผมไม่เอื้อเฟื้อครับ
ทางโน้นทางโน้นส่องไป
แห้งๆแต่น้ำดีนะ
เนี่ยพี่กำลังทำ
นะครับอันนี้ก็เป็นตุ้มนะครับ
เนี่ยแหละนั้นล่ะ
เดี๋ยวเราจะใช้เป็นน็อตหกเหลี่ยมแล้วนะครับ อันนี้
อะไรนะพี่
นี่ผมจะมีแถมให้นะ
น็อตจะมีมาให้เลยนะครับ
ครับผม รอฟังเสียงพี่เดี๋ยวก็ติดแล้ว
550
510ป๊อปส่ง
พร้อมส่ง
นี่ของใคร
นะครับ
แล้วเปรี้ยว
แถมน็อตมาด้วยนะครับคือว่าน็อตเดิมมันจะใส่ไม่ได้นะเพราะว่ามันขันไม่ได้นะครับ
มันจะเบียด
มันจะเบียดขอบเพราะสมคิดเขาเดิ
พอผมล้อมเลยไง
นลัดขอบมาเลยเดินล้อมเลยนะครับไม่ต้องกลัวขาด
ล้อมรั้วไปเลยอะ
ล้อมรั้วเลย
ถึงกระตุ้งขาดก็ไม่ธรรมดาแล้วเอ้ย
มันก็แรงเกินไปแล้วถ้าตุ้มขาดอีกอะ ล้อมขนาดนี้
เราเจียเบาแล้วมันก็จะเบาการขาดอยู่แล้ว ตุ้มเราเบาอ่ะ แม่ของใหม่นี่อะไรก็ใหม่หมดนะไม่มีที่น้ำมันเครื่องเลอะมือเลยเขาท่า
กิ๊บเลยอะ
แบบนี้ก็ดีเนี่ย
เสร็จแล้ว ไม่เปียกเลยมือไม่เปียกเลย
ไม่มีเบี้ยวไม่แหมไม่ได้มีทำเบี้ยวนะ
นี่มา
ออกข้างไง
เฮ้ย
ติดปั๊ม
ตรงไหนมีมาเจาะเลย
ถอดฝาวาล์วที่หลัง เหลือสปริงวาล์วอีกอย่าง
จะปีว้าวมันเลยใส่อยู่อ่ะ
รอแป๊บ
แต่ใส่ประกบฝาข้างก็ได้มั้ง
เราใส่ก็ได้
เป็นช็อตๆถ้าไม่ใส่ก็คืน็ไปสิ
ประกบฝาข้างแล้วก ค่อยใส่
มันจะเดือดร้อนนะ ทำไมใส่
อ่ะเดี๋ยวจะมีอีกอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรวมๆดู
จะปีว้าวอีกมาก่อน
ไอ
ผมบอกไม่รู้หรอ
เออไม่ได้
คุยตั้ง
กำลังหิว
ถ่าย
นาน
อยู่
เย็ดเป็ด
ไม่ได้ดู
ไม่ได้ถ่าย
ใส่เสร็จไปแล้ว พอดีเมื่อกี้มัวเดินไปนู่นนะครับเขารีบใส่กันเสร็จไปแล้ว
โอ้โหเดินก็ถี่มากแล้วเรา
ใส่ไปตั้งนาน
พาน้องไปเช็ควัคซีนมา
เบลอหมดเลย อะไรฝาเข้าเบา เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อย
อยากรู้ไหมว่าแคมเดิมทำงานแค่ไหน
กลับบ้านทุกตัวเลย
อยากรู้ดิ
เอออ่ะมา
ทำยังไง
ดู
ทีดีหาทีเดียวนี่
ตอนนี้มันศูนย์ไรบนอยู่
ไหนอ่ะ
นี่
ทีดียังทีตรงเลยอ่ะ อ่ะหมุนไป อ่ะ เออมาแล้ว
ไปหยุด
เนี่ยมาร์คที ขีดเลย
หน่อยเดียว
อ่ะหมุนไป หมุนไป อ่ะดูดีดีเริ่มปิดแค่ไหน
อ่ะมายัง
มาไปเรื่อย แค่นี้
นี่ ยังไม่ถึงหัวน็อตเลย
องศา
ยังไม่ถึงหัวน็อตดีเลย
อ่ะหมุนมา อ่ะหมุนไป หมุนไป
ไอ้ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ก็แคมแต่งก็นิดเดียวเองนะเนาะ
อ่ะ เปิดไปเอ้ยเสียเริ่มเปิดกันไหน เปิดกันไปก่อน เปิดกันไปก่อน
อ๋อมองสปริงไปตรงนู้น
นี่แค่นี้
อันนี้ลงมาลึกนะครับ
เห็นไหม
ไอเสียมานี่ใช่ไหม
เข้าห้อง
ลองฟังเสียง
แคมที่ทำกันคือจะอยู่ประมาณนี้นะครับ
ดับไฟ
แคมที่เป็นแคมแต่งนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่อันนี้คือของเดิมนะครับไอเสียเปิด
ยันมาด้วยกันไม่เหมือนกันเลย
แล้วก็
ไล่แล้วตัว120นะ
ไอดีอยู่ตรงนี้นะครับ
ไม่เหมือน
แต่ถ้าเป็นแคมแต่งก็จะยืดลงมาอีกหน่อยนึงนิดเดียวนะครับสำหรับ ID นะนิดเดียว
แค่นั้นรู้เรื่อง
รู้เรื่องนะครับแค่นี้ overlap ไม่มีนะครับไม่มี overlap คือถ้าแคมแต่งก็จะมี overlap นิดนึงนะเพราะว่าต้องช่วย
มีตรงคือมี overlap
คือช่วยอากาศนะครับเกี่ยวกับเรื่องอากาศนะครับ ไม่สมบูรณ์เนาะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรงูปลาปลา
บอกกันที่รู้
บอกเท่าที่รู้นะครับอันไหนที่นั่นผมก็ไม่ได้รู้มากมายนะ ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวเรารอ ลุ้นฟังเสียงเลยดีกว่าครับ
เก็บน้ำเลยเก็บน้ำ
เดี๋ยวเตรียม
ทำรถ
เติมน้ำนะครับ
ทำไอ้
ก็วิธี เครื่องใหม่นะครับก็เราต้องเช็คเกี่ยวกับพวกน้ำนะครับเติมน้ำ หม้อน้ำนะครับแล้วก็ น้ำมันท่อดีอย่าลืมนะครับน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องใส่ให้เต็มขีดนะครับและน้ำมันเชื้อเพลิง ครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะทำการติดเนาะ เดี๋ยวเรารอฟังเสียงดีกว่า ก็ทำการเปลี่ยนท่อด้วยนะครับเอาท่อเดิมออกเนาะ ตัวนี้เป็นท่อของ ยันม่าตัวนี้นะครับแต่ว่าทะลวงไปแล้วนะครับ พอดีคือ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับสนับสนุน
อ่านมีชายมาแล้ว
น่ากลัวจังเห็นโม่แล้ว
เห็นโม่แล้ว
ผมไปกองวิ่งออกไหม
โอ้ มันไปถึง
วิ่งออกวิ่งไง
หนีพี่ไม่ออกไม่ใช่อะไรนะ
เติมหมดเลยนะเนี่ย ลุงเอก
<laughs> แหมบันเทิงศิลป์ไม่ใช่อะไรนะ
น้ำมันที่เขาให้มาเติมหมดเลยนะ
หนีพี่ไม่ออก
หมดเลย หมดเลยใช่ไหมครับ
เฮ้ยอย่าหมดใส่กองไว้ในกอง
เอาไว้ใส่กองก่อน
ไว้ใส่กองนิดนึง
มันมีพายวัดก็ใส่วัดพายเลย ไอ้ห่ารู้เข้ารู้ออกมันมีอยู่อ่ะ
อ่ะยัง
มึงไปแย่ไปทั่ว
กระดาษใจเย็น
สายเหลืองนะมึงอ่ะ
ไม่ออก
บิดบิดหมุนหมุน
ตายตายพี่หนูแกตาย ยึดแก หมดเลยเหลืองหมดเลย
อันนี้อะไรอะกันชื้นกันนะ
ใส่หม้อน้ำเปล่าเนี่ย
ครับ
เฮ้ยยิงขนุน ไปสี่ทำมา
กันชื้นแล้วใส่หม้อน้ำ
นี่ก็คืออะไรนะ
กันชื้นเนาะ
เหลือหน่อยนึง
ของเด็กๆ
นี่ก็คืออะไรนะ กันชื้น
กันชื้นใช่ไหม
เฮ้ยน้ำมีแล้วเนี่ยเฮ้ยน้ำเต็มเลย
ละลายกินครับ
เดี๋ยวไม่ควรแล้วพอ
น้ำเต็มเลยนะ
ยังไม่มีเลย
ยังไม่ควรพอ
เชื้อเพลิงอะไรอะ ดีเซลดีเซล
อันนี้ดีเซลไม่ตั้ง
คิวข้างใน น้ำไม่ใส่ไหม
แม่ตกใจเลยนึกว่าใส่หม้อน้ำ
อันนี้ใส่เครื่องเลยนะ
เอาไปขวดนึงเลย ใส่ไปหมดแล้ว
อันเขาว่านะ น้อยก็ไม่ดีเยอะก็ไม่ดี
อันนี้น้ำอะไรนะเอิร์ธ
คำว่าพอดีดีที่สุด
น้ำเอามาใส่ในหม้อน้ำเลย
มันมีกันสนิมไหมนะ
เนี่ยรองน้ำฝนเนี่ย
เราก็ต้องยกออกไปโน่นเลยชายคาเลย
ใช่ ยกไปชายคารอน้ำตกใส่
ถ้าน้ำเต็มเมื่อไหร่ติดเมื่อนั้น
<laughs>
ลุกติด พอ
อ่ะวันนี้ทำคลิปเครื่องเดิมก่อนนะ
เดี๋ยวใส่แคมวันไหนจะมาบอก
ใส่แคมมันไหนเดี๋ยวจะบอกนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะ
เนี่ยถ้าใส่คันแล้วคันอื่นได้อยู่ยากกันเลยนะ
ก็รอ
นี่คันอื่นก็จะร้องก็จองงอแงเลย <laughs> ถ้าใส่คันนึง
อื่นนอนไม่หลับอีก
ไม่แต่ออติมัสไม่เดือดร้อนหรอก เพราะออติมัสอยู่ก็น้องติ๋ม
น้ำมัน
น้ำมันโซล่าเติมเลย
ดีเซล เติมเลยนะ
ใส่เลย
เอาเชือกออกเลย หรือเอามัดไว้ก่อนไว้ยกก็ได้มั้ง
ยกมันก็ต้อง มายกพรุ่งนี้ยกขึ้นเครื่อง
พรุ่งนี้ยกเชิญนะไปย่ำ
นกครับล้อนะขายนะครับ ดู สนใจ
ไปติดต่อได้ครับ
ยันมา 3,000 ไร่เอง
อันนี้เขาเรียกอะไรนะจะไปเป็นอะไรนะพี่เลี้ยงเหรอฮะอาม
ฮะ
ไปเป็นพี่เลี้ยงเขาไง
อันนี้ตัวเช็คครับ
เออตัว
ตัวเช็ควิ่ง
ไม่แรงก็ความได้
ไอ้ยาอย่าพูดมันจะเทือนเหย่ มันจะเทือนเหย่
ความเป็นเรื่องธรรมชาติ
ไม่ธรรมชาติถ้า
เจ็ด
หมุน หมุนอยู่ไหนจ้า
อะไรอ่ะ
ครั้งแรก
ไม่หมุนอ่ะ
กุญแจสตาร์ท
กุญแจสตาร์ทอะไรสตาร์ทอะไรสตาร์ทอ่ะดูก่อนดู
อยู่เลย
เนี่ย
เอาของตัวนี้ติดหนึ่ง
ไอตัวของมันอ่ะยัดไม่เข้าเลยฝืนขนาดสี
ได้ใช้กันได้ โอ้โหหมดจะมั่งนิ้วอ่ะ มาดูเครื่องเดิมๆนะ ไปยัง แม่ เครื่องใหม่มันทั้งนิ่มทั้งลื่นเลยนะฟังเสียงนะแน่นๆ แน่นๆนะครับ
เปิดไฟดิเปิดไฟดิ
เอาสายออกไปแล้ว
สายไฟออกไปแล้วเลย เดินเครื่องครั้งแรกเลยนะ
ไอ้ไฟหน้ามันไฟหน้ามันอยู่ตรงไหน
อะไรเป็นล้อ
เย็ดเป็ดยังไม่ทำอะไรละขอบแล้ว
เอาละเอาละ
ไม่นะ
อ่ะสไตล์ yanmar จะเป็นแบบนี้นะ
เหล็กนิดเดียวยังรู้เนี่ย
แล้วจะย่ำได้สักกี่ไร่วะเนี่ย
มีแล้วมั้ง แต่น้องไม่ดับหรอก
ใช่นะ ลองรีวิวลองเลย เอาพี่ไหม
แค่นั้นถึงเดียวนะ
ท่าได้ท่าได้
ร้อนหน่อยได้ไหมเนี่ย
ลองลอง
เจ้าของเครื่องลองบ้างนะ โอ้เครื่องเดิมเลย ยังไม่ได้ยัด ยังไม่ขนาดยังไม่มีแคมนะเนี่ย
ไม่ได้
แล้วเครื่องอันนี้มันเป็นโมเล่เดิมด้วยนะ มันก็จะแน่นๆหน่อย
ลองลองมาลองกำลังกันดิตรงนี้ ได้รีวิวไหม ตอนรีวิว รู้หนักเลย
ช่างสมคิดจะลองกำลังอีกแล้ว
ต้องเบาแบบขนาดเลยที่ออก
อย่าเพิ่งดับอย่าเพิ่งดับนะเอาละเอาละเอาละ
ไปเองเลย พอ
กำลังใช้ได้นะกำลังดีนะแต่ว่าเครื่องเดิมเนาะ
ตรงนี้
ดึงดีนะ เป็นอันรู้เรื่อง
ไปสักพักก่อน
ก็ เท่าที่ผมสังเกตดูนะผมดูแล้วอ่ะเจ้าของคงจะนอนไม่หลับอ่ะมองดูแล้วนะ เจ้าของจัดมาในราคา 48,500 นะครับ ตัวนี้ 48,500 ใช่ป่ะ
48,900 ครับ
อ๋อ 48,900 48,900 นะครับ จัดมา ในราคาเงินสดนะครับ เป็น yanmar อินโดนะอย่างที่ผมบอกมันก็จะมีแปลกตรงที่ลูกรอก ตั้งพัดลมนะครับ โอเค
ไม่หอบ
ก็
ไปสักพักก่อน
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็สำหรับคลิปนี้จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ ช่องรถซิ่งวิ่งทำกินนะครับผม
เพชร อธิบายให้ตาแกฟังหน่อยว่าทำไปเพราะอะไร
ครับสวัสดีครับ